โอ้ไม่น่าเชื่อว่าห้อง Master Bedroom จะใหญ่ได้ขนาดนี้เนาะจริง
และที่สำคัญนะคะยังมาพร้อมกับการใช้งานได้ถึง เจ็ด ฟังก์ชันเลยละค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อ้อมมาในโอกาสพิเศษ เพราะเรามีแคมเปญพิเศษคือ House of the Year จาก Property Perfect กันค่ะ คือในช่วงนี้ของทุกปีนะทุกคนทาง Property Perfect เขาจะขนทัพมาทั้งบ้านและทาวน์โฮมมาจัดโปรโมชั่น ในราคาที่ดีที่สุดให้กับทุกคน ซึ่งตำแหน่งทาวน์โฮมในเมืองแห่งปีของเราในปีนี้ก็คือ The Metro ที่อ้อมจะพาทุกคนไปดูในวันนี้นี่เอง ถามว่าทำไมเขาถึงได้ครองตำแหน่งนี้เนาะ ข้อแรกเลยก็คือจะเป็นเรื่องของทำเล เพราะว่าเขาค่อนข้างเดินทางสะดวกมาก ใกล้ทั้งทางด่วน ใกล้ทั้งรถไฟฟ้า และข้อ สอง ก็คือเป็นข้อที่สำคัญเหมือนกัน ก็เป็นเรื่องของฟังก์ชันค่ะทุกคน การออกแบบส่วน master ของเขาเนี่ยเขาออกแบบเป็นลักษณะเพนท์เฮาส์ซึ่งสามารถรองรับได้ถึง เจ็ด ฟังก์ชันในห้องห้องเดียว ถามอ้อมเนี่ยอ้อมเคยเจอโครงการที่ออกแบบสไตล์เพนท์เฮาส์แบบนี้เหมือนกัน แต่ก็ราคาหลายสิบล้านอยู่ โครงการนี้ราคาไม่แพงค่ะทุกคนไว้เดี๋ยวตามอ้อมไปดูกันค่ะ ที่นี่จะถูกออกแบบในสไตล์โมเดิร์นโมร็อกโกนะคะ เป็นลักษณะทาวน์โฮม สาม ชั้น จอดรถหน้าบ้านได้ สอง คัน ก็ค่อนข้าง functional และก็สวยงามมากทีเดียวค่ะ และบ้านที่อ้อมจะพามาดูวันนี้นะคะ ก็คือ Type Met ห้าจุดเจ็ด plus ซึ่งทุกคนจะเห็นได้เลยว่าหน้าบ้านคือกว้างมาก สามารถจอดรถได้ สอง คัน อย่างที่อ้อมบอกไปตอนแรก
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่อ้อมแบบบ้านหลังนี้นะคะ หน้ากว้างถึง ห้าจุดเจ็ด เมตรเลยละค่ะ
แล้ววันนี้อ้อมไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ทุกคน อ้อมชวนน้องน้ำผึ้งมาด้วย น้องน้ำผึ้งเป็นเซลล์ของโครงการที่นี่ และเป็นคนที่จะพาเราไปทัวร์บ้านวันนี้นี่เองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่อ้อม และอีกอย่างหนึ่งนะคะ แบบบ้านหลังนี้ฟังก์ชันรองรับ สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำและ สอง ที่จอดรถส่วนภายในจะเป็นยังไงตามเข้ามาชมได้เลยค่ะ
โอ้โห คือเข้ามาก็รู้สึกได้เลยว่าที่นี่คือพื้นที่เยอะมากๆ สเปซกว้างมากๆเลยนะคะ โซน living เนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่อ้อม บริเวณชั้นหนึ่งของเรานะคะ ได้ดีไซน์เป็นแบบ Open Plan ค่ะ คือเป็นลักษณะเปิดโล่งนะคะ ซึ่งสามารถให้ทุกคนภายในบ้านเนี่ยปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้ตามชอบเลยล่ะค่ะ ยกตัวอย่างเช่นบริเวณด้านนี้นะคะ ก็คือจะสามารถกั้นเป็นห้องเพิ่มได้ค่ะพี่อ้อม ซึ่งแต่ว่าถ้าไม่กั้นเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะเปิดโล่งเหมือนบ้านตัวอย่างหลังนี้เลยล่ะค่ะ
หมายความว่าโครงการเนี่ยเปิดพื้นที่ให้มันเชื่อมต่อกันหมดเลย แล้วก็จัดกันเอาเอง
ใช่แล้วล่ะค่ะ
แปลว่าถ้าอ้อมซื้อหลังเนี้ย อ้อมอยากแบบกั้นห้องเพิ่มตรงเนี้ยไว้แบบให้คุณแม่อ้อมไม่อยากให้เขาเดินขึ้นชั้นสองอะอ้อมก็จะได้เพิ่มจากสี่ห้องนอนเป็นห้าห้องนอนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะพี่อ้อมซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นห้าห้องนอนนะคะตรงนี้ก็คือเอ่อจะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุก็คือจะค่อนข้างสะดวกสบายมากๆเลยล่ะค่ะ
My God อื
ค่ะและพื้นที่ต่อมานะคะคือบริเวณด้านหลังของเราค่ะคือทางเราเนี่ยได้ตกแต่งเพิ่มเติมในรูปแบบของ
ม
Pocket Courtyard นั่นเองค่ะเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับบ้านของเราค่ะ
เออพื้นที่สีเขียวช่วงนี้ใครๆก็ชอบเนาะแล้วเรามีทาวน์โฮมเราก็สามารถมีสวนในบ้านได้
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่อ้อมเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันต่อที่ชั้นสองเลยดีไหมคะ
ได้ค่ะไปค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
โหชั้นสองห้องเยอะจังเลยน้ำผึ้ง
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่อ้อมชั้นสองของเรานะคะได้แบ่งพื้นที่ออกเป็นสัดส่วนได้ถึงสามห้องเลยล่ะค่ะโดยห้องนอนด้านหน้านะคะจะเป็นห้องใหญ่ค่ะสามารถใช้เป็นห้องนอนพร้อมห้องน้ำส่วนตัวได้เลยนะคะและส่วนสองห้องด้านหลังค่ะจะเป็นห้องอเนกประสงค์สามารถปรับเป็นได้ทั้งห้องนอนห้องทำงานหรือว่าจะเป็นห้องออกกำลังกายก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์เลยค่ะ
ถ้าเป็นอ้อมนะอ้อมต้องทำเป็นห้องทำงานแน่นอนเพราะว่าถ้าใครติดตามอ้อมอยู่จะรู้ว่าอ้อมขาดห้องทำงานในบ้านไม่ได้เพราะทำงานไม่เคยเป็นเวลาเลยทุกคน
จัดไปเลยค่ะพี่อ้อม
แล้วส่วนห้องเพนท์เฮาส์ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่อันนี้ใกล้หรือยังคะอ้อม
ใกล้แล้วล่ะค่ะอยู่บริเวณชั้นสามของเรานั่นเองค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันเลยนะคะเชิญค่ะ
อยากเห็นแล้ว โอ้ไม่น่าเชื่อว่าห้อง master bedroom จะใหญ่ได้ขนาดนี้เนาะ
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่อ้อมห้องนี้นะคะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะในคอนเซปต์ Luxury Penthouse นั่นเองค่ะซึ่งทางเรานะคะได้ออกแบบพื้นที่การใช้งานเนี่ยได้เต็มพื้นที่ของชั้นสามเลยละค่ะและยังมาพร้อมกับเพดานที่สูงถึงสามเมตรเลยนะคะซึ่งจะทำให้ห้องนี้เนี่ยดูโปร่งโล่งยิ่งขึ้นแล้วค่ะ
โปร่งจริง
และที่สำคัญนะคะยังมาพร้อมกับการใช้งานได้ถึงเจ็ดฟังก์ชันเลยละค่ะ
เจ็ดฟังก์ชันเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะสามารถเป็นได้ทั้งห้องนอนใหญ่นะคะพร้อมพื้นที่กว้างขวางหรือว่าจะปรับเป็นมุมทำงานก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นมุมพักผ่อนก็ได้ค่ะอย่างเช่นนะคะถ้าเราวางทีวีไว้บริเวณด้านนี้เนี่ยเราอาจจะมีชุดลำโพงเล็กๆสักชุดหนึ่งนะคะพี่อ้อมห้องนี้ก็จะกลายเป็น mini home theater ให้เราได้ดูหนังฟังเพลงได้ตามใจเราเลยละค่ะ
แปลว่าอ้อมสามารถนอนชิลๆกินขนมตรงนี้ดูหนังทางนี้ได้คือการอยู่บ้านไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อสำหรับเราอีกต่อไปแล้วนะคะทุกคน
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่อ้อม
แล้วตรงนั้นคือพื้นที่ walk-in closet ของอ้อมแล้วหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อผู้หญิงอย่างเรายังไงก็ต้องมี walk-in closet ให้ได้
และอีกหนึ่งบริเวณนะคะที่น้ำพึ่งอยากจะแนะนำมากๆเลยก็คือบริเวณ Walk-in Closet ของเราค่ะที่เชื่อมต่อกับห้องน้ำส่วนตัวนะคะพี่อ้อม
นี่อ้อมนึกภาพออกแล้วนะทุกคนคืออ้อมเสร็จจากห้องน้ำตรงนี้ใช่ไหมอ้อมหยิบเสื้อผ้าตรงนี้หยิบ accessory ตรงนี้แล้วก็ไปแต่งหน้าตรงโน้น
ค่ะ และนอกจากพื้นที่บริเวณในห้องของเราแล้วนะคะ เรายังมีระเบียงด้านนอกเอาไว้ให้ชมวิวด้วยล่ะค่ะพี่อ้อม
งั้นอ้อมขอทวนอีกที เจ็ด ฟังก์ชันที่ว่านี้ก็คือ ห้องนอน มุม mini home theater มุมทำงาน มุมพักผ่อน walk-in closet ห้องน้ำส่วนตัว และก็ระเบียงชมวิวใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ฟังก์ชันครบจบในห้องเดียวเลยล่ะค่ะ
จากที่น้ำพึ่งพาอ้อมเดินทัวร์ทั้งบ้านวันนี้อ้อมว่าฟังก์ชันที่เนี่ยเขาเทียบเท่าบ้านเดี่ยวเลยเนาะ
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่อ้อมค่อนข้างกว้างมากเลยล่ะค่ะ
แต่ถ้าถามอ้อมนะ ส่วนที่อ้อมชอบที่สุดแน่นอนต้องเป็นห้องเพนท์เฮาส์แน่นอน เพราะว่าเขารองรับได้ถึง เจ็ด ฟังก์ชัน แล้วเป็น เจ็ด ฟังก์ชันที่เราสามารถใช้งานได้จริง ถ้าเกิดอ้อมสนใจอยากจับจอง อยากจะเป็นเจ้าของ The Metro ใจจะขาดแล้วเงี้ย อ้อมสามารถแบบเข้าไปจับจองได้บนทำเลไหนบ้างคะน้ำพึ่ง
ค่ะโครงการ The Metro Town Home สาม ชั้นแบบที่นี่นะคะ มีด้วยกันอยู่ สอง ทำเลนั่นเองค่ะ คือ หนึ่ง เพชรเกษม สี่สิบแปด นะคะ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสถานีเพชรเกษม สี่สิบแปด เพียง เก้าร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ และอีกหนึ่งทำเลนะคะ คือทำเลงามวงวาน ใกล้ทางด่วนงามวงวาน และรถไฟฟ้าสายสีม่วงค่ะ ซึ่ง สอง ทำเลนี้นะคะ พี่อ้อมสามารถเดินทางเข้าออกเมืองได้อย่างสะดวกมากๆเลยละค่ะ และสิทธิพิเศษเฉพาะภายในเดือนธันวาคมนี้นะคะ พบกับโปรโมชั่นพิเศษ House of the Year ราคาดีที่สุดแห่งปีค่ะ ราคาเริ่มต้น สี่จุดเก้าเก้า เท่านั้นเองนะคะ และมาพร้อมกับโปรโมชั่นผ่อนต่ำล้านละ สองพัน บาทต่อเดือนนานถึง สอง ปีเลยละค่ะ ซึ่งน้ำพึ่งมองว่าโปรโมชั่นนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เพราะสามารถช่วยลูกค้าในเรื่องของการวางแผนค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างดีเลยละค่ะพี่อ้อม
ผ่อนล้านละ สองพัน ทุกคนโปรดีมาก แล้วโปรโมชั่นแบบนี้ไม่น่าจะมีมาบ่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มาแค่ปีละครั้งเท่านั้นเองค่ะพี่อ้อม
อ๋อ ถ้าใครสนใจต้องรีบแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวโปรหมดบ้านหมดก่อนไม่รู้นะเออ ถ้าใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอฟ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าถ้าอยากนัดหมายเข้ามาเยี่ยมชมโครงการ ก็สามารถเข้าไป inbox ทักแชทในแฟนเพจ Facebook ของ Property Perfect ได้เลย หรือจะ walk in เข้ามาเลยก็ได้ เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันเลยค่ะ เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะพี่อ้อม
ก็ลองเข้ามาดูกันได้ทุกคน ไงวันนี้อ้อมขอบคุณน้องน้ำพึ่งมากเลยนะคะที่อุตส่าห์พาอ้อมมาทัวร์โครงการวันนี้
ได้ค่ะยินดีค่ะ
แล้วก็คลิปหน้า Property Perfect จะพาไปเยี่ยมชมโครงการไหนเพิ่มเติมอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้อ้อมกับน้องน้ำพึ่งไปก่อน ไปค่ะ